สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมานำเสนอการใช้แอปพลิเคชัน Canva นะคะ ในการทำหน้าปก Portfolio ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่แอป Play Store นะคะ หรือ App Store เสร็จแล้วค้นหาคำว่า Canva นักเรียนก็จะได้เจอตัวนี้นะคะ กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง เปิดขึ้นมาค่ะ ทีนี้ในการเลือกใช้นะคะ นักเรียนจะสร้างเทมจะสร้างหน้าปกเองทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าเลือกจากเทมเพลตที่มีมาให้นะคะ ก็ในที่นี้เดี๋ยวครูจะเลือกเทมเพลตให้ดูนะคะ ซึ่งมันจะทำได้ง่ายมากเลยค่ะ แนะนำให้นักเรียนเลือกเทมเพลตที่เป็นแบบ เอ สี่ นะคะ อย่างเช่นในโปสเตอร์อย่างนี้ โปสเตอร์หรือใบปลิวก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้ในนี้ครูจะเลือกเป็นโปสเตอร์แล้วกันค่ะ กดดูทั้งหมดได้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีโปสเตอร์ที่เป็นเทมเพลตให้เราเยอะแยะมากมายเลย นักเรียนเลือกที่นักเรียนชอบเลยนะคะ สมมติครูจะเอาแบบนี้ สมมติจะเอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ อ่ะ ครูจะเลือกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเข้ามา ทีนี้สิ่งที่เราต้องจัดเตรียมนะคะ คือลบข้อความที่เราไม่ได้ใช้ออกเนาะ เนี่ย ตรงนี้นะคะมันจัดกลุ่มอยู่นะคะ เด็กๆ เราต้องมายกเลิกการจัดกลุ่มก่อน โดยข้างล่างนะคะ นักเรียนจะเห็นคำว่ายกเลิกการจัดกลุ่มนะ ทีนี้คลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้เราจะคลิกข้างในได้ละ ตรงนี้ครูจะพิมพ์คำว่า Portfolio อ่า เสร็จแล้วกดตัวย้ายนะคะ ย้ายมันขึ้นไปข้างบนได้เลย อะไรที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ลบทิ้งก็ได้ อ่ะ ครูจะลบตัวนี้ออกนะคะ หมุนได้เนาะเด็กๆ อ่ะ ย้ายขึ้นไป อ่ะ เสร็จแล้ว อ่า ส่วนนี้ครูจะไม่ใช้นะคะ ครูจะลบ ตรงนี้ครูจะเปลี่ยนนะคะ แตะหนึ่งครั้ง กดพิมพ์เป็นชื่อของนักเรียนค่ะ นักเรียนสามารถปรับตัวหนังสือได้นะคะ ให้มันขนาดใหญ่ขึ้น โดยที่มาที่ขนาดฟอนต์ ก็ปรับให้มันใหญ่ขึ้น กดปิด เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ฟอนต์ภาษาไทยมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าครูเลือกประมาณนี้ อ่า แล้วครูก็ไปปรับขนาดฟอนต์ใหม่ เปลี่ยนสีได้ หรือเลือกโทนสีเพิ่มก็ได้นะคะ ให้เข้มขึ้นมานิดนึง อ่า เสร็จแล้วกดตัว B นะคะ อ่า อย่างฟอนต์นี้มันไม่สามารถทำตัวหนาได้ ครูก็จะกดตัว B ไม่ได้นะคะ แต่ฟอนต์อื่นก็จะมีให้นักเรียนกดตัวหนาได้ อ่ะ ข้างล่างนี้ครูจะใส่เป็นโรงเรียนวังทองพิษณุ โรงเรียนวังทองพิทยาคมค่ะ จังหวัดพิษณุโลก นะ ทีนี้ก็ครูจะเพิ่มรูปภาพนะคะ ไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ กดอัปโหลด ตรงนี้นักเรียนสามารถกดอัปโหลดรูปที่อยู่ในเครื่องได้เลยนะคะ กดตรงแกลเลอรี่เลือกได้เลยค่ะ แต่ว่าของครูจะใช้รูปที่มีอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือรูปที่ครูไปแต่งมาแล้ว ปึ๊บ มันจะตัดพื้นหลังแล้ว นี่ก็จะเป็นแบบนี้ หรือ อ่ะ กดลบเนาะ หรือว่าถ้าเกิดนักเรียนมีรูปที่ยังไม่ได้ตัดตัดแต่งเป็นพื้นหลังนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนใช้เวอร์ชัน Pro เนี่ย เวอร์ชัน Pro มันต้องเสียตังค์เนาะ แต่ว่าของครูมันจะใช้ในนามของบุคลากรสถานศึกษา ครูจะใช้เวอร์ชัน Pro ได้นะคะ ครูจะไปที่ Effect ตรงนี้จะมีเครื่องมือลบพื้นหลังอยู่ เขาก็จะลบพื้นหลังให้เราได้เลย นี่ก็จะลบได้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะมาจัด จัดองค์ประกอบของเราใหม่เนาะ จับย้ายจับย่อได้ อืม นี่มันเป็นเส้นนะคะ จับย้ายลงมา นี่ อ่า สมมติเส้นนี้ไม่ต้องการก็กดลบ อ่ะ ทีนี้มีวิธีการเพิ่มรูปอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มใส่กรอบค่ะ เดี๋ยวครูจะลบรูปนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่องค์ประกอบ องค์ประกอบค่ะ แล้วเลือกเป็นกรอบ นี่ก็จะมีแนวกรอบมาให้นะคะ สมมติครูจะเลือกแบบนี้ อ่า วิธีการใส่รูปนะคะ ก็จะไปคลิกที่เครื่องหมายบวกเนาะ แล้วไปที่ อัปโหลด หรือภาพถ่ายอะ ไปที่อัปโหลดนะคะ เลือกรูปเข้ามา ปึ๊บ เนี่ย ครูจะจับไปวางทาบไว้อย่างนี้นะคะ นักเรียนมันจะถูกดูดเข้าไปในกรอบอัตโนมัติเลย เนี่ยเราก็จะได้รูปอยู่ในกรอบละ แบบนี้ นักเรียนลองเล่นดูนะคะ สามารถเพิ่มสิ่งตกแต่งได้ ไปที่เครื่องหมายบวกแล้วอยู่ในส่วนขององค์ประกอบค่ะ เนี่ยนักเรียนก็จะมี รูปให้เราเข้ามาตกแต่งได้เยอะนะคะ อย่างในกราฟิกก็จะมีรูปมากมายเลยที่ครูชอบใช้เลยก็จะเป็นในส่วนของการไล่เฉดสีนะคะ ครูว่ามันน่ารักดีเนาะ นี่สมมติครูเอารูปนี้เข้ามาปุ๊บมาใส่ข้างล่างนะคะ เราสามารถไล่เฉดสีโทนที่เราชอบได้โดยที่ข้างล่างนะคะ เปลี่ยนสี สีที่หนึ่ง แล้วก็สีที่สอง อย่างนี้นะคะ อะไรประมาณนี้ เลือกโทนสีที่เข้ากับธีมของเรานะ หรือจะไปกดเลือกโทนสีใหม่จางๆก็ได้ค่ะ สีสองครูจะเลือกเป็นอันนี้เข้มขึ้นมานิดนึง อ่ะ เรียนก็ตกแต่งได้เลยนะคะ เพิ่มตัวเลือกเข้ามา นี่สามารถเล่นลูกเล่นต่างๆได้ Portfolio สีดำก็สวยนะแต่ครูขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล นี่โทนนี้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ สมมติตกแต่งจนพอใจแล้วนะคะ นักเรียนกดดาวน์โหลดค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ เวลากดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดเป็นรูปให้เราเลย แต่ว่าบางเครื่องนะคะ เวลากดดาวน์โหลดแล้ว มันจะมีให้เลือกเป็นนามสกุลใช่ไหมคะ นักเรียนเลื่อนไปบนสุดเนาะ มันจะมีให้เลือกนามสกุล พี เอ็น จี นักเรียนก็เลือกไปที่ พี เอ็น จี นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้ หรือถ้าเกิดว่านักเรียนไปใช้ template ที่เป็นเวอร์ชัน Pro ที่ต้องเสียตังค์อะนะ ตอนที่นักเรียนกดบันทึกอะมันจะมีให้นักเรียนเลือกว่าจ่ายและบันทึก นักเรียนไม่ต้องเลือกตรงนั้นนะคะ ให้ไปเลือกที่บันทึกแบบร่างก็ได้ค่ะ แบบนั้นเราก็จะได้รูป เอ สี่ มาเหมือนกันค่ะ เลือกบันทึกแบบร่างนะคะอ่าทีนี้ไปดูที่มันบันทึกซิมันจะบันทึกไว้ที่แกลเลอรี่ นี่เลย เราก็จะได้รูปตัวนี้หน้าปก Portfolio ที่เราทำมาแล้วค่ะ